สอนให้ผมต้องไปเบียดเบียนเอาเงินใครมาแม้แต่บาทเดียว พวกคุณใช่หรือไม่ที่กระทำกันอยู่ทุกวันนี้เพราะผลประโยชน์ถูกไหมครับ
สวัสดีค่ะ
เพราะฉะนั้นผมฝากไว้ก่อนนะอันนี้ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องของใครนะ อันนี้คือผมพูดแบบวางใจเป็นกลางก่อนเอฟ
วันนี้วันที่หนึ่งมิถุนายน
ซีใครที่มาฟังผมรอบนี้วางใจเป็นกลาง
ละ
ถ้าเมื่อไหร่
เช้าแล้วแต่ยังไม่ได้นอนเลย
ที่ไม่วางใจเป็นกลางเอฟ ซี จะรู้สึกเกลียดผมทันที แต่ผมจะพูดในสิ่งที่ผมพูด
จะรอลุ้นหวย <laughs> ราคาเพลิน ทำธุระอะไรเพิ่งจะเสร็จก็เลย เอ่อ ก็ใกล้จะนอนแล้วค่ะ ตาเห็นไหมคะ แย่แล้วค่ะ ยานอนหลับสี่ขนาน ยาของปวดกระดูกเขาก็ให้ยานอนหลับค่ะ เพราะมันจะถ้าปวดแล้วมันหงุดหงิดแล้วจะนอนไม่หลับอะค่ะ แล้วก็ยาคลายเครียด แล้วก็ยานอนหลับของโรค เอส แอล อี เขาก็ให้มานะคะ ก็คือคลายเครียด ตอนนี้ก็ง่วงอ่ะ อืม ขณะนี้เวลาเท่าไหร่แล้ว ตีหนึ่งสิบเจ็ดนาทีค่ะ เหนื่อย แค่พูดก็เหนื่อยแล้วค่ะ เดี๋ยวถ้าคุยเสร็จแล้วก็จะ จะเข้านอนแล้ว อืม ตอนนี้อยู่ในช่วง พัก พักร่างพักใจหน่อยค่ะ เพราะว่านี่ก็มาต่อ อ่า มาต่อยาโรคกระดูกทับเส้นที่โรงพยาบาลอนันต์ แล้วก็เลยแวะบ้านลูกชาย อืม โชคร้ายค่ะ แม่ยานางหนู แม่ยานางค่ะ ป่วย สตาร์ทไม่ติดเลย ก็ต้องเปลี่ยน รออะไรบ้าง กระจกก็พัง อืม วันนี้นะคะ เสียเป็นหมื่นแล้วค่ะ อืม ไงได้นะคะ เขาช่วยให้เราได้ไปทำมาหากิน ช่วยพาพ่อแม่เราไปโรงพยาบาล พาเราไปโรงพยาบาล ช่วยพาลูกไปสอบนู่นสอบนี่มาตั้งแต่เด็กแล้วเนาะ อืม ก็สิบสองปีแล้วนะคะ แม่ยานางคันนี้ อยู่กับเรามา ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหรอกค่ะ แม่ยานางดีนะคะ แม่ยานางรัก รักคนขับเนี่ย รักเจ้าของรถเนี่ยนะคะ เห็นไหมคะ ตานี่ไปเลยอะ ง่วงอะ มันเหมือนจะหลับ แปลกอยู่อย่างก็เป็น เอส แอล อี ตั้งแต่ ถ้า ถ้า ถ้าง่วง มันง่วงแบบสลบอะ ง่วง ง่วงแล้วต้องนอนอะ เคยตอนนั้นไปส่งของอะค่ะ ไปส่งเกลียบไปส่งอะไรเงี้ย แต่เช้ามืดเนาะ ทันตลาดก็ตีห้าครึ่งอะไรเงี้ย ส่งเสร็จ ต้องหยุดที่ปั๊มที่ใกล้ตลาดอะค่ะ ปั๊มปตท.แล้วก็จะนอน นอนในรถเป็นสองชั่วโมงได้นะคะ เปิดกระจกนิดนึง มันขับไม่ได้ ถ้าง่วงปุ๊บมันจะเหมือนจะหลับเลยอ่ะ มันจะสลบ แต่ถ้าเป็นกลางวันง่วง ง่วงยังไงก็ไม่หลับนะ แต่มันง่วงอ่ะ มันต้องการพักอ่ะ พักร่างอย่างน้อยต้องนอนหงายไปแล้วก็หลับตาอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่หลับก็ไม่เป็นไร มันเป็นผลพวงของ เอส ไอ อี อะนะคะ เพราะเมื่อก่อนไม่เคยอ่ะ เพราะไม่เคยแบบมีอารมณ์ง่วงขนาดนี้ คือจะง่วงก็คือ ตีสองตีสาม แต่นี่ง่วงแล้ว ก็มานั่งคุยนั่งเล่าอะไรค่ะ จะรายงานตัวว่ายังอยู่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด ติดตามอ่ะ นี่เป็นช่อง YouTube นะคะ ก็ เข้าไปดู YouTube เวลาจะจะแชร์ไปที่เฟซนะคะ ทำ YouTube แต่ละครั้งก็จะแชร์ไปที่เฟซ แล้วก็ เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆในเฟซนะคะ ช่วยกรุณากดไลค์กดติดตามหน่อยนะคะ เผื่อจะเป็นช่องทางทำมาหากินภายภาคหน้าค่ะ แต่นี้มันมันก็ต้องมีคนติดตามเยอะๆนะคะ เหมือนที่ อืม YouTube เขาทำกันหายพวก โอ้ย จะบอกให้ว่ามีหมู่บ้านหนึ่ง เป็นชาวไร่ชาวนา เป็นชาวสวน เป็น เอ่อ ก็ทำงานประมาณเนี้ยค่ะ ชาวไร่ชาวนา เขาเป็นเจ้าของช่อง YouTube มีคนติดตามเป็นหมื่นเป็นแสน แต่ว่าอย่างว่าเขาก็ มีคนรู้จักพวกเขา เพราะ คดีดัง เมื่อปีหกสาม คดีเด็กน้อยเสียชีวิต บนภูเขา เขาก็ ก็คือ หลังจากนั้นก็จะแบ่งเป็นสองฝักสองฝ่ายนะคะ ก็จะ ด่ากันไปก็ด่ากันมา เราเชื่อว่า เราก็รอดูนะ เราตามมาตั้งแต่ วันน้องหายค่ะ สิบเอ็ดพฤษภาคม หกสาม หกสาม หกสี่ หกห้า ใช่ สองปีแล้วใช่ไหม หรือไง นั่นแหละค่ะ แต่ สิบเอ็ดพฤษภาเนี่ยจำได้แน่ๆ เจอ สิบสอง เจอ สิบสอง นะคะ เจอวันที่อะไรไม่รู้อะ ก็จำ ความจำสั้นมากค่ะ ตอนนี้ความจำสั้นมาก แต่ว่าบอกเลยว่าตามข่าวตั้งแต่วันนั้น แล้วก็พยายามอยากจะดูว่ามันไปถึงไหน คนที่ทำมันจะได้รับ รับกรรมไหม ทำกับเด็กน้อย อย่างนั้น คือตอนนี้ก็คือตามดูอย่างเดียวว่าคน คนที่ทำค่ะ มันจะได้รับกรรมไหม มันใช้บุญเก่าหมดหรือยัง ถ้าบุญเก่ามันหมด มันก็จะได้รับกรรมทันที บุญใหม่คงช่วย ช่วยชาตินี้ไม่ได้นะ ว่าช่วยชาติหน้า พอ คุยมาถึงเรื่องนี้ได้อย่างไร ปกติอาจจะไม่เป็นคนที่ ตามข่าวอะไรพวกนี้นะคะ ข่าวที่แบบเป็นข่าวชาวบ้านนะ แต่เดี๋ยวนี้ คือข่าวนี้มันเป็นเด็กน้อย น่าสงสารค่ะ ถูกทำอย่างนั้น ก็เลยตามค่ะอยากรู้ ว่าคนทำมันจะได้รับกรรม อย่างไร เมื่อไร คือ ตอนนี้เขาก็อยู่ในชั้นศาลแล้วค่ะ ก็ อืม ก็รอดูกันไปค่ะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ อืม ก็ไม่มีอะไรค่ะ จะมารายงานตัวว่า ยังมีชีวิตอยู่นะจ๊ะ ยังหายใจ แม้ไม่ฉีดวัคซีนเพราะ เอส แอล อี โรคพุ่มพวงอะค่ะ บางคนถ้ายังอยู่ในช่วง Active เนี่ย มันจะฉีดไม่ได้ ถ้าเรายังอยู่ในช่วง Active เนาะ ขึ้นขึ้นลงลง อาการไม่ทรงตัว ก็เลยไม่ได้ฉีดวัคซีนโควิด อยากฉีดไหมจริงๆอยากฉีดนะ มากเลยแหละ แต่ก็ด้วยโรคของตัวเองมันเสี่ยงไม่ได้ ก็ต้องระวังอย่างมากอะค่ะ รอดมาได้ขนาดนี้ สองปีสามปีแล้วเนี่ย ก็นับว่าเก่ง เข้าปีที่สามมาเนี่ย เพราะว่าตอนที่ลาออกงานมานั้นก็ ปีหกสาม ใช่ พฤษภาหกสามอะค่ะ ก็มาถึงตอนนี้ก็ หกสี่หกห้า สองปีเนาะ สองปีกว่าละ กว่าหน่อยๆ ก็ กลับมาบ้านแล้วอาการทรุดเลยค่ะ การพุ่มพวงนี่ คือตอนแรกอะ ยังไม่ได้รู้ ก็ยังไม่มีอาการ <laughs> เหมือนโรคจิตนะคะ พอรู้ปุ๊บเนี่ยมัน มัน มัน มันแย่เลยค่ะ หรือว่ามันจะช่วงที่มันปรวนแปร แต่เขาบอกว่าถ้า เอ่อ ไม่กินยากดภูมิอะ ภูมิปรวนแปรขึ้นมาเนี่ยนะคะ มันจะ มันจะแย่เลยล่ะค่ะ นี่หน้าก่อนนอนนะ ไม่มีสัก ก็กล้องช่วยนิดหน่อยนะ แต่เราก็จะมี เอ่อ กระจางๆตรงนี้ เป็นคนที่หน้าก็ใช้ได้อะค่ะ ผิวหนังอะไรสิวฝ้า ก็มีกระขึ้นบ้างเนาะ ฝ้านิดๆหน่อย พอมาอยู่ต่างจังหวัดไงคะ อยู่แดด ฝ้ามาแน่ค่ะ แต่ก็พยายามใช้กันแดดอยู่นะคะ แต่บางทีก็ไม่ได้ใช้อะ พออยู่ต่างจังหวัดแล้วมันก็ขี้เกียจนะคะ มันยิ่งโควิดเราไม่ได้ออกเจอใคร ออกก็ปิดหูปิดตาปิดหน้าปิดจมูก ไม่มีใครเห็นเราอะค่ะ ก็ โอเคค่ะ ฝากติดอ่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม สั่นกระดิ่งอะค่ะ รบกวนเพื่อนๆพี่น้อง ทั้งหลายชายหญิง ช่วยติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเราจะมาเพ้อเจ้อ <laughs> เราจะมาคุยด้วย คุย เอ่อ คุยบ้าง กินบ้าง อยากเที่ยวบ้างอะตอนนี้ แต่ว่ายัง ยังไม่เอาดีกว่า ยังไม่เสี่ยง เพราะว่า โรคนี้มัน มันไวต่อความรู้สึกอะ โดนฝนนิดหน่อย ปั๊มๆ ก็เป็น เป็นหวัด คือโดนแดดโดนฝนก็เป็นหวัด ต้องรักษาตัวเองค่ะโอเคค่ะ คงต้องลากันก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ตอนนี้ลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย